และนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปของพวกเรานะเพื่อนๆ คือแบบว่าช่วงนี้มีโปรเจกต์แบบ ติดๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และนี่นะคะเรากับแฟนก็กำลังจะประกอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะคะเข้ากันโดยที่เราจะใช้น็อตนะคะในการไข ให้มันแน่นนะคะ แต่ว่าเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะประกอบยากนะเพื่อนๆ แล้วก็จะต้องใช้สเปรย์ในการฉีดนะคะ มันขันค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าเราอะไม่รู้ไซส์ของน็อตนะคะ แฟนเราก็พยายามที่จะช่วย ในการไขให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะนำชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งสำหรับทำที่ห้อยกระถางต้นไม้นะคะ นี่เราก็กำลังจะไปหยิบชิ้นส่วนนะคะเพื่อนๆ นี่เลย อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ทำไว้สำหรับห้อยกระถางต้นไม้แบบแขวนนะคะ และนี่นะคะแฟนเราก็กำลังจะนำตัวที่ค้ำยันนะคะ ไม่ให้โครงเหล็กเนี่ยมันโคลงเคงนะเพื่อนๆ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ จะลักษณะคล้ายๆกับตัว L แบบโค้งๆนะเพื่อนๆ เพื่อป้องกันไม่ให้โครงเหล็กเนี่ยเวลาที่เขามีลมมาต้านแรงๆนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่โยกนะเพื่อนๆ และนี่นะคะ แฟนเราก็พยายามบอกว่าเบาๆอย่าไขแรงนะเพื่อนๆ เราก็พยายามที่จะไขน็อตเข้าไปเพราะว่ามันไขค่อนข้างยาก เราก็ดันเข้าไปเต็มที่นะ ต่อไปนะคะ แฟนเราก็ทำการวัดไซส์นะเพื่อนๆ เพื่อที่จะใช้ตะปูคล้ายๆกับตะปูนะในการตอกทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้สว่านเนี่ยเจาะรูได้ถูกตำแหน่งนะเพื่อนๆ เราก็จะทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแฟนเราก็จะเจาะรูนะเพื่อนๆเจาะรูตามไซส์ที่เราวัดขนาดไว้นะคะเราก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่เจาะรูขนาดเล็กนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนหัวสว่านไปเป็นรูขนาดใหญ่อีกนะคะแต่ว่าเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเจาะยากนะคะเพราะว่าเขามีความที่แข็งแรงมากๆเลยนะเพื่อนๆก็พยายามดันทั้งสองฝั่งนะคะทั้งถีบทั้งยันทั้งผลักนะคะช่วยกันเต็มที่เลยนะเพื่อนๆ และนี่นะคะกว่าจะเจาะได้นะเพื่อนๆก็ต้องใช้แรงผลักในการผลักช่วยกันผลักช่วยกันดันทั้งสองคนนะคะแฟนเราก็ดันสว่านเข้ามาเราก็ต้องต้านไว้นะคะเพื่อที่จะได้สว่านเนี่ยจะได้เจาะเข้าง่ายๆนะเพื่อนๆ พอเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แฟนเราก็กำลังใช้สว่านอีกหัวหนึ่งนะคะในการลบคมนะเพื่อนๆหลังจากที่เราเจาะรูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการตั้งโครงเหล็กขึ้นนะคะ เพื่อดูขนาดในการวัดไซส์ในการที่เราจะ ตั้งโครงเหล็กว่าเราจะตั้งในระดับเอียงที่เท่าไหร่ห่างเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ต้องดูก่อนที่เราจะทำการขุดหลุมนะคะ เพื่อวัดไซส์พอเราได้ขนาดแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะขุดหลุมนะคะ เพื่อฝังเสาตัวเนี้ยฝังโครงเหล็กตัวเนี้ยลงไปนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสาเหล็กเนี่ยมันล้มนะคะ ในขณะที่มีลมแรงนะเพื่อนๆ
You do here, you look this, you do square here. Okay, understand?
พอเรารู้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะในการขุดหลุมเนาะวันนี้เราก็ อาสาในการขุดหลุมแทนเนาะเพราะว่าแฟนเราก็มีอาการปวดหลังนะคะ มาจากเมื่อวานนี้ก้มๆเงยๆมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะ พอเรา
สวัสดีครับ
ขุดหลุมให้นะ นางก็แทนที่จะอยู่เฉยๆนะเพื่อนๆนางก็ แกล้งเราโดยการถ่ายวิดีโอเรา แบบนี้
I am very happy for our wife, Thai wife, because now I can rest and she can work same man.
นะคะ
Now I can do nap, I can do drink beer. <laughs> And her, she work, she work. Are you happy for me, <laughs> French? Yes, that's good.
It's okay.
Again, a little bit. Yes, I look. Oh yes, that is good. Okay, not more far. Yes, this rock, this land is very strong. Same rock. Okay, it's okay, darling.
Attends.
และนี่นะคะเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสานี้เราจะเอาไว้ปลูกต้นดอกกุหลาบนะคะสำหรับทำซุ้มนะคะ ซุ้มดอกกุหลาบนะเพื่อนๆ เป็นประตูทางเข้าเดินเข้าไปในสวนของเรา นี่เลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบซุ้มดอกกุหลาบ แล้วก็เดินเข้าไปในสวน ตรงนี้ก็ทำเป็นต้นไม้นะคะ นี่ ต้นไม้เป็นโซนเดี๋ยวอีกตรงนี้จะทำเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะสำหรับไว้นั่งพักผ่อนนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราเสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวมาดูกันอีกค่ะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นอีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ
สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ